ดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองฝ่ายทักทายสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อทักทาย FC นะคะ ในช่วงแรงๆนะคะของวันอาทิตย์ ยายบนยังอยู่ในสวนสาธารณะพระนครลาดกระบังอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ กะ แดดลมล้มตกแน่ละพี่น้อง นะคะ แดดลมล้มตกแน่ละตอนนี้กะพากันออกมา สูดอากาศสูดลมสูด เนี่ยอากาศดีพี่น้อง อากาศยังดีเลยนะคะ ก็ พากันมาพักผ่อนหย่อนใจพี่น้อง ซึ่งยายบนกะ มันก็มีเรื่องเนาะมีเรื่องให้เว้ามีเรื่องให้คิดแล้วก็มีเรื่องให้เว้าสู่ FC ฟังนั่นน่ะพี่น้อง ก็คือเฮาบ่ได้แบบ ปิดบังอีหยังเนาะค่ะเนาะบ่ได้ปิดบังอีหยังกับ FC ก็คือเฮาอยากให้ ทุกคนนะคะเข้าใจตรงนี้ว่าการที่เรา เป็นแม่คนการที่เฮาเป็นเสาหลัก แล้วเจอปัญหาแบบนี้ ก็ไม่ท้อจังซี่นะพี่น้องก็คือเฮาก็บ่ท้อเฮาอยาก มานำเสนอแล้วก็ มาเว้าสู่กันฟังว่า ปัญหานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาทุก เรื่องราวทุกปัญหามันมีทางแก้จังซี่นะพี่น้องคือมันมีทางแก้ถึงมันจะ บางครั้งนะคะ มันเหมือนกับว่าหนักหนาเนาะ เหมือนกับว่ามันหนักหนาแต่ว่าเราก็ยัง สู้ แล้วก็พยายาม ฝ่าฟันตรงนั้นปัญหาตรงนั้นนะคะ ให้ผ่านพ้นไป ด้วยหนึ่งละกำลังใจนะคะกำลังใจจาก คนรอบข้าง กำลังใจจาก FC กำลังใจจากคนในครอบครัว ฮั่นล่ะพี่น้องกะซึ่งยายบนกะ ผ่านมา ถึงตรงนี้นะคะ พี่น้องมันบ่แม่นเรื่องเล่นๆเด้ มันก็บ่แม่นเรื่องเล่นๆแล้วก็ มันก็ไม่ได้ยาก นะคะ ก็บ่ได้ยากจนเกินความสามารถ แต่ ถามว่า คนเรา มันจะแข็งแกร่งมันจะอะไรมากมายขนาดไหนมันก็ย่อมมีวันที่ เฮ็ดให้เฮา ท้อแท้ เฮ็ดให้เฮาเมื่อย แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสิบอกให้เลยหรือว่า ยายบน ไม่ยอมแพ้นะคะยายบนไม่ยอมแพ้นะคะพี่น้องยายบนสู้กับตรงนี้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วจังซี่นะ พี่น้องยายบนพาขึ้นมาเทิงนี่คือมันเป็นจุดชมวิว จุดชมวิวจุดกินลมชมวิวสำหรับ สถานที่ สวนหย่อมตรงนี้นะพี่น้องสวยงามข้างด้านหลังก็จะด้านล่างก็จะเป็นน้ำพุ ฮะล่ะพี่น้องอ่ะยายบนจะนั่งเว้าต่อเนาะ ณถึงตอนนี้ณมื้อนี้ คือลูกชายยายบลก็ยังได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ ลูกสาวก็คอยรายงานเนาะ ก็คอยรายงาน บอกให้แม่ฟัง ว่าอ้ายเป็นจั่งซั้นอ้ายเป็นจั่งซี้ มื้อนี้ช่วงบ่าย นะคะ มื้อนี้ช่วงบ่าย บ่นอนว่าซั่นหลังจากบ่ายบ่นอน คือหมอเขาจะให้ยา ระงับอารมณ์ควบคุมอารมณ์แล้วก็ยานอนหลับ ให้น้ำเกลือแล้วก็ค่อยเบิ่งอาการค่อยเบิ่งร่างกายค่อยเบิ่งปฏิกิริยาของผู้ป่วยว่าจะเป็นแบบใด แล้วเขาก็ให้ ยาต้านเหล้าพี่น้อง ให้ยาต้านเหล้าลงไป ในน้ำเกลือนำประมาณนี้แล้วก็ เขาบอกว่า ถ้าจังไหนเขาก็จะ ให้ยาเพิ่ม ก็ต้องรอเบิ่งว่า คนป่วยร่างกายกำลัง จะอยู่ในระดับใดจั่งซี้นะพี่น้อง ถามว่าเฮาคนที่เป็นแม่น่ะ มีความห่วงใยลูกบ่ห่วงเด้อพี่น้องห่วงคือกันนะก็ห่วง จั่งใดก็ลูกจั่งใดก็คนในครอบครัวจั่งใดก็สายเลือดจั่งใดก็ลูก บางคนก็บอกว่าปล่อยถิ่มลูกยายมันปล่อยถิ่มบ่ได้ อันนี้ยายบลสิมาเว้าอยู่เรื่อยๆนะคะเรื่องปัญหาของครอบครัวเนาะ แต่ยายบลเชื่อว่าทุกครอบครัวก็ย่อมมีปัญหาแต่มันแตกต่างกัน มันสิแตกต่างกันไป ก็อย่าสะเฝ้าดราม่าอย่าเฝ้าบูลลี่อย่าเฝ้าโจมตีกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะเรื่องแบบนี้บ่ถูกกับไผก็ถือว่าดีนะคะก็ถือว่าเพิ่นมีบุญ นะคะเพิ่นมีบุญที่เลี้ยงลูกมีคุณเลี้ยงลูกบ่สร้างปัญหาเลี้ยงลูกบ่เฮ็ดให้พ่อแม่เป็นทุกข์นะคะอันนี้ก็ถือว่าเพิ่นมีบุญเก่านะคะจังยายบลนี่ก็ถือว่า มีเวรมีกรรมหั่นล่ะพี่น้อง มีเวรมีกรรมกรรมเก่านั่นล่ะคิดว่าเนาะ แต่เฮาก็สู้ไปซึ่งยายบลน่ะเคยมาออกคลิปเคยมาเว้าเรื่องปัญหาครอบครัวนี่อยู่เรื่อยๆนะคือคนเฮามันบ่ได้มีแต่ความสุขตลอดเด้พี่น้อง คนเฮามันจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์คู่กันไป แต่คนที่เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นก็สิคอยมาว่า เพิ่นก็สิคอยมาติติงมาว่าเฮาแบบนั้นแบบนี้ มีตั้งแต่ปัญหานู่นนี่นั่นยายบลเคยเลยเด้ ยายบลเคยแล้วเคยมีคอมเมนต์มาว่า ดูยายคนนี้ ดูยายคนนี้มีแต่ปัญหา น่าเบื่อ เพิ่นว่าเนาะ มันก็บ่ได้มีทุกคลิปพี่น้องมันก็บ่ได้มีทุกคลิปที่ยายบลน่ะ ที่ยายบลเฮ็ดคลิปอ่ะมันก็จะมีทั้งคลิปที่ยายบลมีความสุข ไปกินไปเที่ยว มันก็สิมีทั้งคลิปที่ยายบลทำงาน มีทั้งคลิปที่ยายบล เว้าเรื่องปัญหา นะคะคือแบบ ปะปนหลายสไตล์แหมพี่น้องแต่บางคนเพิ่นก็สิมาเหมารวมมา อันเบิ่งช่องนี้มีแต่ปัญหา ทำให้ผู้ชมเครียดไปด้วยอิหยังไปด้วยจั่งซี้มันบ่แม่น มันบ่แม่นดอกยายบลก็บ่ได้เว้าแต่ปัญหาตลอด พี่น้องยายบลบ่ได้เว้าเรื่องปัญหาตลอดคือ เฮาก็มีทั้ง สุขทั้งทุกข์กันล่ะเฮาบ่ได้มีตั้งแต่ปัญหาตลอดปานนั้น ก็อยากให้เข้าใจอยากให้ FC ที่เป็น FC ยายบลตั้งแต่โดนๆมา จนณซุมื้อนี้จนณถึงตอนนี้เนาะค่ะเนาะอยากให้เข้าใจอยากให้กำลังใจยายบลแน่อย่าจะขาซ้ำเติมหลายเนาะ มันบ่ได้หนักหนาสาหัสอีหยังดอกคือทุกมื้อนี้ยายบลปล่อยวางแล้วเด้พี่น้อง คือยายบลปล่อยวางแล้วว่าอีหยังสิเกิดก็ให้มันเกิด ถ้าสมมติว่าลูกยายบลน่ะ ป่วยถึงขนาดเอาบ่อยู่แล้วล่ะ ล้มหายตายจากล่ะเฮาก็ต้องทำใจเด้ เพราะว่ามันบ่ได้มีแต่เฮาเด้ที่ตาย คนอื่นเขาก็ตายคือกันลูกคนอื่นเขาก็ตายคือกันพ่อแม่คนอื่นเขาก็ตายคือกันบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าได้แหม ยายบลก็เลยปลงเลยบทยายบลก็เลยปลงแล้วก็ปล่อยวางอีหยังสิเกิดก็เกิด บางคนอาจจะตำหนิว่า ลูกบ่สบายเข้าโรงพยาบาลเป็นหยังคือบ่กลับไปเบิ่งคือมาเที่ยวคือมาอยู่แบบนี้ ไปก็บ่ได้มีประโยชน์อีหยังดอกยายบลก็บ่ได้ ไปซอยอีหยังได้นอกจากหมอ นะคะแล้วสิ่งที่ซอยได้นะตอนนี้ก็คือส่งเงิน เงินเป็นโตขับเคลื่อนทุกอย่างพี่น้อง จังลูกสาวยายบล ให้ไปดูแลอ้ายนะตอนนี้ มันก็ต้องกินมันก็ต้องเติมน้ำมันรถมันก็ต้องกินต้องใช้ ของบ่ได้ขายไปเฝ้าอ้ายเที่ยวเบิ่งกันนี่เสียเงินมาแต่ไสยายบลก็ต้องเอาเงินไปให้ ยายบลก็ต้องส่งเงินไปให้เขาดูแลกัน ค่าหมอบ่ได้เสีย เสียบ่หลาย แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น มันก็ต้องใช้เงินขับเคลื่อนด้วยเงิน บัดนี้คันยายบลไป ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมซ้ำบ่นำจะต้องก็สิเปลืองค่ารถค่าลาไปมาอีกคือเก่า หั่นล่ะก็บางคนก็ติติงมาแล้วว่าคือบ่ไปบ้านคือมาอยู่หยังจั่งซี้คือมา เช่าห้องอยู่เที่ยวสนุกสนาน คือยายบลอยากมารีแลกซ์อยากมาพักผ่อนพี่น้อง ช่วงสงกรานต์ยายบลเที่ยว ก็บ่แม่นว่ายายบลบ่ได้ดูแลครอบครัวเด้ยายบลก็ส่งเงินไปให้เขากินเขาใช้ ให้เขา ดูแลกันให้เขามีเงินกินเงินเที่ยวให้เขาเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขยายบลก็ พักผ่อนอยู่พี้ก็เที่ยวอยู่ทางพี้ ทุกคนก็สิเห็นนะเวลาที่ยายบลทำงานหนักยายบลก็ทำงานหนักอีหลีพี่น้อง เวลายายบลพักยายบลก็พัก อันนี้ก็ให้มองไปในสายกลางนะคะ อย่าสมองแบบลบเกินไป คนเฮาก็บ่ได้สบายตลอดเวลาแล้วก็บ่ได้ทุกข์อยู่ตลอดเวลา เฮาก็มีปล่อยวางแม่นบ่ เข้าวัดฟังธรรม ทำบุญทำทานมีโอกาสยายบลก็ไปนะคะยายบลก็ไปเฮ็ดคือกัน ทำบุญคือกันกรวดน้ำคว่ำขันอุทิศส่วนบุญนู่นนี่นั่นให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับผู้นั้นผู้นี้ยายบลก็เฮ็ดคือกันนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องให้เข้าใจเด้อ ก็รอเบิ่งสถานการณ์รอเบิ่งอาการของลูกนั่นล่ะ ก็คือมีหยังก็ โทรมีหยังก็ทุกมื้อนี่คือ แม่นจะอยู่ไกลปานใดมันก็เหมือนกับอยู่ใกล้กันอยู่ด้วยกันน่ะเพียงแต่จับต้องบ่ได้แค่นั้นเองพี่น้องเพราะว่าวิดีโอคอลได้ตลอดคุยได้ตลอดจังซี่นะก็เห็นหน้ากันนู่นนี่นั่นตลอด หั่นล่ะก็ แม่นยายบลไปยายบลก็ซอยหยังบ่ได้ดอกก็ขอให้เขาดีขึ้นดีวันดีคืนให้หมอรักษานั่นล่ะ ถามว่าลูกให้ความร่วมมือบ่เขาอยากรักษาบ่เขาก็อยากรักษานั่นล่ะเขาถึงบอก ก่อนหน้าก่อนสิได้เข้าโรงพยาบาลน่ะเขาก็มาเขาก็เว้ากับแม่ ให้น้องกดโทรศัพท์มาให้คุยกับแม่ขอคุยกับแม่ แม่ก็ว่ามึงต้องการหยังอยากเฮ็ดหยังมันว่ามันอยากไปบวช ไปบวชเหล้าพี่น้องอันนี้คือไปบวชเหล้า สาบานเหล้าจะบ่กินเหล้า อยากหายอยากเซา แต่ยายบลน่ะฮู้ว่าในร่างกายของเขาอ่ะคือมันขาดบ่ได้ก็คือสารแอลกอฮอล์ สารเสพติดหมู่นี้แล้วเพราะว่ามันกินมาโดนแล้วมันกลายเป็นว่าเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังแล้วมันต้องคอยรักษาจะไปหักดิบแบบนั้นบ่ได้ยายบลก็บอก อธิบาย แนะนำ ก็บ่รู้ละในมื้อนั้นเขาคิดจังไดก็บ่รู้นะเขาถึงขั้นผูกคอตายเด้พี่น้อง ผูกคอตายแต่บังเอิญว่ามันบ่ตายเสือกผูกคอมันขาด พอเช้ามา ก็ถามว่าน้องบ่เห็นตินู่นนี่นั่นบ่เห็นพี่น้องมันคือคนอยู่คนละห้องแล้วมันอยู่คนละโซน บ้านมันบ่ได้หลังใหญ่แต่มันบ้านมันยาวไปอยู่คนละโซน เราบ้านยายบลน่ะจะห้องยายบลกั้นติดกับห้องลูกชายแล้วก็จะมีห้องโล่ง ห้องโล่งที่ยายบลแพ็คของมีโซฟาแล้วก็มีทีวีอยู่หั่นแล้วก็จะเป็นห้องน้ำกั้นอยู่หั่นแล้วก็จังมาโซนด้านหลังเป็นห้องลูกสาวมันก็เขาก็ล็อกประตูไผมันแล้วมันจะเอิ้นกันก็บ่ได้ยินจังซี่นะ มันอยู่คนละโซน เช้ามา มันจะค่อยได้สติแล้วก็บอกน้องว่าสิไปหาหมอคอมันก็เป็นแผลแม่นบ่เสือกหัดคอคอก็เป็นแผลหมอไปหาหมอ หมอก็ถามอาการโน่นนี่นั่นเขาก็ทำแผลให้เขาก็ให้นอนโรงพยาบาลเขาเบิ่งอาการแล้วก็รู้สึกว่ามันหนักอยู่เขาก็เลยให้นอนโรงพยาบาลก็เช็คร่างกายโน่นนี่นั่น เช็คเลือดเช็คเยี่ยวเช็คระบบ อันไปเอ็กซเรย์ระบบ หัวใจตับไตไส้พุงโน่นนี่นั่นล่ะกับผลปรากฏออกมาว่าเป็นตับอักเสบพี่น้อง ตับอักเสบแต่ก็ มันก็บ่ทันถึงกับว่าเป็นตับแข็งเป็นมะเร็งตับนะคะมันบ่ทันถึงระยะก็คือเขาก็บ่ได้บอกว่าระยะ1 2 3เป็นแต่เขาทางหมอก็บอกว่าเป็นตับอักเสบ แล้วก็มีสาร เสพติด มีแอลกอฮอล์ใน เส้นเลือดในร่างกายโน่นนี่นั่นนั่นล่ะพี่น้องก็คือหมอก็ต้องเอาไว้ ในเมื่อคนป่วยญาติผู้ป่วยแจ้งความจำนงว่าอยากรักษาอยากบำบัดเขาก็เอาไว้พี่น้องแต่ตอนแรกก็คือ เขาบ่ให้บำบัดเขาบ่ให้อยู่โรงพยาบาลเด้ตั้งแต่ตอนนี้บนอยู่คือตอนนั้นมันยังบ่ทันได้ขาดนะค่ะบ่ทันได้ขนาดนี้บ่ทันถึงกับขั้น สติหลุด หลอนฆ่าตัวตายขนาดนี้เนาะก็มีคือกันแต่ก็บ่ถึงขนาดนี้นะ บัดนี้ณตอนนี้ก็คือหมอก็รับรักษาก็คอยเบิ่งอาการ ยายบลก็เบิ่งอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องจังใดก็อย่ามาดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อก็สิอัปเดตสู่ฟัง ทุกครอบครัวมีปัญหาทุกคนมีปัญหาแต่แตกต่างกันไปผู้ใดมีปัญหาอยู่คิดว่าตัวเองไม่ไหวละ ปัญหาหลายท้อแท้เบิ่งยายบลนี่นะคะเบิ่งยายบลนี่เด้อยายบลสู้มาทุกรูปแบบสู้มาทุกปัญหาสู้มาตั้งแต่ใดเท่าใดนะคะตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาจะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆ จะ คลิปยายบลนี่สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆทั้งมีทั้งสุขทั้งทุกข์มีเทิงเหตุงานหนักมีเทิงเบามีเทิงเที่ยวมีเทิงทุกอย่างนะคะครบรส บอกเลยว่าไลฟ์สไตล์อีหลีนะคะ อันปะปนอยู่ในช่องของยายบลเนี่ย อันใดเฮาอยากเบิ่งอันใดเฮามักเฮาก็เบิ่งอันใดบ่มักก็เลื่อนผ่านก็บ่เป็นหยังนะคะหรืออยากเบิ่งแต่สิ่งที่บันเทิงยายบลพากินพาเที่ยวก็ไปหรืออยากเบิ่งยายบลพาไปทำบุญก็เบิ่งหรืออยากเบิ่งยายบลเว้าเรื่องปัญหาก็เบิ่งเพื่อจะพาเบิ่ง คลิปที่มีปัญหาที่ยายบลเว้าเรื่องปัญหาเพื่อว่าหมู่เจ้าเจอปัญหาก็สิได้มีทางออกคือยายบลก็สิได้มีกำลังใจสู้คือยายบลจังซี่นะพี่น้องอย่าท้อเด้อยายบลก็บ่ท้อพี่น้องที่มีปัญหาคือยายบลก็อย่าท้อนะคะถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องเต้าแบบนี้เม้นเข้ามาระบายกับยายบลได้นะคะยินดีรับฟังหัวอกคนเป็นแม่คิดว่าคงจะบ่แตกต่างกันนะคะแม่นบ่พี่น้องเอาคลิปนี้หลายนาทีแล้วเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ